จังหวัดนนทบุรีประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่ทั้ง 6 อำเภอ ในวันนี้ที่ห้องประชุมงามวงศ์วาน ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายอภิชัย อร่ามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่ โดยในที่ประชุมได้มีการพิจารณาปรับเปลี่ยนแผนค่าย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดผ่านระบบ Google Form พร้อมกันนี้ได้มีการปรับปรุงผลการสำรวจสภาพปัญหายาเสพติดในระดับหมู่บ้านและชุมชน โดยข้อมูลสภาพปัญหายาเสพติดจำแนกรายจากเขตอำเภอ เขตเทศบาลทั้งหมด 18 แห่ง จำนวนหมู่บ้านและชุมชนที่ไม่มีปัญหายาเสพติดคิดเป็น 83.69% ผู้ค้ายาเสพติด 0.57% และผู้เสพผู้ค้าคิดเป็น 3.15% จากข้อมูลเมื่อตุลาคม 2564 ถึง มีนาคม 2565 ทั้งนี้การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในชุมชนและหมู่บ้าน เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีให้ห่างไกลจากยาเสพติด และสรุปผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค ข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน ด้านการปราบปรามยาเสพติด ให้เป็นไปตามนโยบายการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของสำนักงาน ปปส. และกระทรวงมหาดไทย ทั้งมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ และข้อมูลบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และกำหนดแนวทางในการประเมินสภาพปัญหายาเสพติดในระดับหมู่บ้านชุมชน เพื่อเป็นการป้องกันและลดจำนวนการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ทั้ง 6 อำเภออีกด้วย นิวส์ 24 ราชทิพย์ศรี รายงาน